สวัสดีค่ะกับวิชาคณิตศาสตร์ป.2 ค่ะแล้วก็เราจะมาทบทวนกับโจทย์ปัญหานิดนึงนะคะอย่างข้อ 4 ตรงนี้อันนี้ไม่ต้องทำเนาะ ฟังครูทรายไปก่อนนะคะไม่ต้องทำในส่วนของหน้านี้นะคะ เอามาจากแบบฝึกหัดนะคะแต่ว่าไม่ต้องทำนะคะในย้ำอีกทีว่าไม่ต้องทำนะคะ ก็คือจากโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะระวีแขวนกระถางต้นไม้ไว้ที่ระเบียงบ้าน3แถวแถวละ8ใบให้หาว่า 1. ระวีมีกระถางต้นไม้ทั้งหมดกี่ใบ 2. ถ้าระวีต้องรดน้ำต้นไม้ในกระถางใบละ2เวลาคือเช้าและเย็นระวีต้องรดน้ำต้นไม้ในกระถางทั้งหมดกี่ครั้งนะคะนี่เป็นรูปแบบของโจทย์ปัญหา การคูณนะคะเราก็มาวิเคราะห์ในส่วนของคำถามแรกกันก่อนนะที่ถามว่าระวีมี กระถางต้นไม้ทั้งหมดกี่ใบนะคะ ในส่วนของการวิเคราะห์ก็ไปวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานะคะก็คือระวีเนี่ยแขวนกระถางต้นไม้ไว้ที่ระเบียงบ้าน3แถว แถวละ8ใบ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือระวีมีกระถางต้นไม้ทั้งหมดกี่ใบนะคะอันนี้เราก็วาดเป็นแท่งบาร์นะคะสำหรับการวางแผน นี่นะคะการวางแผนก็จะเป็นแท่งบาร์แบบนี้3รูป3ช่องหมายความว่ายังไงคะ3ช่องนี้คือ3แถวของกระถางต้นไม้นั่นเองแล้วแต่ในแต่ละแถวเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด8ใบนั่นเองนะคะ นี้เราลองมาตอบคำถามครูทรายหน่อยว่ามันจะตอบยังไงนะคะทีนี้มาดูกันก่อนว่าการแก้ปัญหาคือเราก็จะเอาตัวเลขมาเขียนในประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะคือ3คูณ8นั่นเอง บรรทัดแรกก็เหมือนเดิมค่ะเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเขียนก่อนนะคะระวีแขวนกระถางต้นไม้แถวละ8ใบ แขวนกระถางต้นไม้ไว้ที่ระเบียงบ้าน3แถว ระวีมีกระถางต้นไม้ทั้งหมดกี่ใบ8คูณ3ได้เท่าไหร่คะ24ง่ายๆสั้นๆเลยนะคะคำตอบก็จะเป็นระวีนะคะมีกระถางต้นไม้ทั้งหมด24ใบนั่นเองนะคะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะดังนั้นนะคะ24จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเอง ยังไม่จบนะคะคำถามเขามีถึง2ข้อทีเดียวนะคะทีนี้ มาทำคำถามข้อ2กัน มาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนก็คือระวีแขวนกระถางต้นไม้ที่ระเบียงบ้าน3แถวเหมือนเดิมค่ะแถวละ8ใบคำถามข้อที่2เขาถามว่าถ้าระวีต้องรดน้ำต้นไม้ในกระถางใบละ2เวลาคือเช้าและเย็นระวีต้องรดน้ำในกระถางทั้งหมดกี่ครั้งนะคะจากคำถามข้อที่1เนี่ยเรารู้แล้วนะคะว่าในส่วนนี้ กระถางมีทั้งหมด24ใบนะคะรดน้ำ ใบละ2เวลานะคะนี่คือกระถาง24ใบอันนี้เขาไม่ได้วาดมา24ช่องนะคะเขาก็ให้รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมัน24แล้วแต่ละช่องนะคะจะรดน้ำ2ครั้งก็คือมี2ในกลุ่มนี้นั่นเองค่ะ เราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็คือ2คูณ24นะคะ เราเอาตัวเลขที่มีค่ามากไม่ใช่มีค่ามากตัวเลขที่มี2หลักขึ้นมาข้างบนนะคะ นั่นก็คือระวีมีกระถางต้นไม้ทั้งหมด24ใบ แล้ววีต้องรดน้ำในกระถางใบละ2ครั้ง ถ้าระวีต้องรดน้ำในกระถางทั้งหมดนะคะ2ครั้งนี้ นะคะ24ใบตอบเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้2คูณ4ได้8 2คูณ2ได้4เพราะฉะนั้นระวีต้องรดน้ำต้นไม้ในกระถางทั้งหมด48ครั้งกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ตอบเหมือนกัน48ครั้งเป็นตัวเลขไทยดังนั้นนะก็48จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคือในหน้านี้นะคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากข้อความที่กำหนดไว้ให้นะคะอันนี้ครูทรายลืมใส่เลขหน้าจะอยู่ในหน้าที่ ครูทรายจำหน้าไม่ได้หน้าที่17นะคะหน้าที่17นะ หน้าที่17เขียนมาตรงนี้นะคะ หน้าที่17เนาะ อันนี้จะเป็นการสร้างโจทย์นะค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณเนี่ยเอาจากข้อความที่กำหนดมาให้แล้วก็ลองมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำกัน ค่อนข้างจะยากนะคะสิ่งที่กำหนดมาก็คือข้อ1นะคะ ครูประจำรถ2คนแล้วก็รถบัส11คันเราจะเอา2อย่างที่เขาให้มาเนี่ยมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการคูณได้อย่างไร นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่ให้มานะคะบอกแค่ว่ามีครูประจำรถ2คนเท่านั้นแล้วก็รถบัส11คัน วาดเป็นรูปภาพให้นักเรียนดูกันอันนี้รถบัสนะ11คัน สมมุตินะคะว่าเป็นรถบัสนะคะ แล้วในรถบัส11คันนะคะนี่รถบัสแต่ละคันน่ะทำไมคะมีครูกี่คนเอ่ย2คนมีครู2คน1คันได้มี2คน อีกคันนึงทุกคันก็ต้องมี2คนนะคะ และถามว่า จะถามว่าอย่างไรล่ะกับสิ่งที่กำหนดมาแบบนี้ จะถามว่ายังไงดีมีรถกี่คันไม่ได้เพราะว่าก็มีรถอยู่แล้วมีครูกี่คน หรือไงต้องถามอะไรคะ มีครูทั้งหมดกี่คน ประมาณนี้น่าจะได้นะคะ ตัวอย่างคำตอบหรือถ้าใครคิดแล้วอย่างอื่นได้นักเรียนสามารถแต่งแบบอื่นได้นะคะครูแต่งให้เป็นแบบนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2เดินทางไปทัศนศึกษาโดยใช้รถบัส11คัน รถบัสแต่ละคันมีครูประจำรถ2คน อยากจะรู้ว่ารวมมีครูประจำรถทั้งหมดกี่คนนะคะนี่คือรูปแบบการแต่งโจทย์ประมาณนี้นะคะเราก็มาวางแผนค่ะรถบัส11คันเนี่ย ใน1คันนะคะมีครู2คนแล้ว11คันจะมีกี่คนนะคะ เขียนนะคะในส่วนนี้เขียนนะหน้า17นะคะเขียนด้วยนะคะ หน้านี้ต้องทำนะคะ เสร็จแล้วไปต่อกันด้านล่างคือการแก้ปัญหาเราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ2คูณ11เวลาทำวิธีทำให้เอาตัวเลขที่มีเลขค่าเยอะไว้ด้านบนนะคะ นักเรียนเดินทางไปทัศนศึกษาใช้รถบัส11 คัน รถบัสแต่ละคันมีครูประจำรถ2คน รวมมีครูประจำรถทั้งหมดกี่คน นะคะ แล้วก็คำตอบก็คือให้รวมครูประจำรถทั้งหมดกี่คนนั้นก็ใส่คำตอบได้ตรงนี้เท่าไหร่ เอามาใส่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ในหน้านี้หน้าที่ 17ถ้าเสร็จหน้า 17 แล้วไปต่อที่หน้าต่อไป อันนี้อนุโลมไม่ต้องทำนะคะ ให้ฟังแล้วช่วยกันวิเคราะห์หน่อย โจทย์เขาให้มา สิ่งที่กำหนดคือชั้นวางรองเท้านักเรียนมี 6 ชั้น แต่ละชั้นวางรองเท้าได้ 14 คู่ เราควรจะถามว่ายังไงดีคะ ชั้นวางรองเท้าเนี่ย 6 ชั้น6 ชั้นนะคะ แต่ละชั้นนะคะ วางรองเท้าได้ 14 คู่เลย อยากจะรู้อะไรเอ่ยในส่วนนี้ จะต้องรู้ว่าทั้งหมด 6 ชั้นเนี่ยเขาวางรองเท้าได้ทั้งหมดกี่คู่นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ตัวอย่างการแต่งโจทย์นะคะ ชั้นวางรองเท้านักเรียนมี 6 ชั้น แต่ละชั้นวางรองเท้าได้ 14 คู่ ถ้านักเรียนวางรองเท้าเต็มชั้น จะวางรองเท้านักเรียนได้ทั้งหมดกี่คู่นะคะ นี่แล้วก็เป็นการวางแผนก็มี 6 นะคะ 6 ช่อง ช่องหนึ่งอ่ะมีค่า 14 อยากจะรู้ว่าทั้งหมด 6 ช่อง ถ้ามี 14 14 14 เหมือนกันหมดเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นั่นเองถ้าแล้วก็ไปหน้านี้ต่ออันนี้ให้ช่วยกันตอบคำถามนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเขียนนะคะในหน้านี้ ประโยคสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ6คูณ14 ชั้นวางรองเท้าแถวแรกก็ 14 คู่ ชั้นวางรองเท้ามี 6 ชั้น อยากจะรู้ว่าวางได้ทั้งหมดกี่คู่ตอบคำถามหน่อยนะคะ ตรงนี้ตอบเท่าไหร่กันเอ่ย นะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ